ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมวันนี้มาทดสอบบินกับเฮลิคอปเตอร์ Devil X สามหกศูนย์ นะครับผมนะครับ กับลำนี้นะครับผม ติดตั้ง Gyro H วัน นะครับ ก็มีการอัปเกรดชุดอลูมิเนียมนะครับ grip blade แล้วก็ แป้น นะครับผม เนี่ยพวกเนี้ยครับอลูมิเนียม แท่นวาง servo แท่นใส่ลูกปืนนะครับประมาณนั้น นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับมีเนียม แล้วก็ชุดหางอลูมิเนียมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาทดสอบบินกัน เดี๋ยวหาเหลี่ยมวางก่อน <laughs> ใบหางมันจะฟันพื้นโอเค <coughs> กับรีโมท Radio Link เอ ที สิบ นะครับ ก็เปิดรีโมทอย่างนี้นะครับผม จะร้องอย่างนี้นะครับ เอาคันเร่งลงเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ปล่อย นะครับ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์หรือพี่ลูกค้าจะสั่งประกอบใหม่หรือมีอุปกรณ์ อยู่แล้วบ้างมีรีโมทอยู่แล้วหรือมีตัวลำคอปเตอร์อยู่แล้วเนี่ยอยากจะอัปเกรด อยากมาจะมาติดตั้ง Gyro H วัน หรืออยากจะติดตั้ง gyro รุ่นอื่นๆแล้วก็ยินดีรับทำให้นะครับผม นะครับบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับ กับ ทาง Facebook นะครับผมชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับผม ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผม มาทดสอบบินกัน นะครับ เปิดรีโมทนะครับแล้วเราก็เสียบแบต รอให้ขึ้นไฟสีน้ำเงินค้างนะครับ ตอนนี้กระพริบแดงอยู่แล้วก็ส้ม พอเฮดหางขยับเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นน้ำเงินนะครับหลังจากนั้นให้เรา อ่า นี่ครับยกตัวลำได้นะครับยกได้แต่ห้ามคว่ำนะครับ ก็คือสังเกตที่ไจโรอย่าให้มันเป็น สีส้มกระพริบนะครับถ้าเป็นสีส้มกระพริบก็วางไว้สักครู่ก่อน นะครับให้กลับมาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้ว ค่อยยกขึ้นใหม่ ตัวนี้เป็น เป็น alarm นะครับผมถ้าแบตที่คอปเตอร์หมดเมื่อไหร่ แบตที่เฮลิคอปเตอร์หมดเมื่อไหร่ก็คือมันจะไปฟ้องที่รีโมทนะครับ อ่าแล้วก็เสียบไว้นะครับเสียบสาย balance แบบนี้นะครับ อันนี้ปลั๊ก แบตเตอรี่นะครับผม เราก็วางไว้นะครับวางไว้ทีนี้เราก็ใส่ หน้ากาก canopy นะครับ canopy อ่าใส่เข้าไป นะครับ อันนี้จะใส่ยากหน่อย ก็บอกเลยว่าใส่ยากหน่อย <laughs> ไม่รู้ทำไมมันฟิตแท้ โอเคครับผมนะครับหลังจากนั้นให้เราสับสวิตช์สวิตช์ตัว E นะครับผมไว้ตรงกลางให้อยู่ในโหมดคำสั่ง จี พี เอส นะครับผมถ้าอยากจะ return ก็สับสวิตช์ตัว E สับขึ้นอย่างเงี้ยครับ นะครับมันก็จะลงมาจอดเองอัตโนมัติและดับเครื่องเองนะครับ นะครับแล้วก็ สวิตช์ A ตีลังกา flip นะครับ flip สวิตช์ C บิน auto สามหกศูนย์แล้วก็บินเลขแปด auto นะครับ สวิตช์ D คำสั่งให้ใบพัดหมุนโอเคนะเดี๋ยวมา test กัน นะครับเดี๋ยวจะ test แป๊บหนึ่งก่อนอ่า เดี๋ยวเคลียร์กระหางแป๊บหนึ่งอ่าหางไว้ตรงนี้นี่หางไว้ตรงนี้ จะได้ไม่พันกับหญ้าอ่าหาง อ่าโอเคมา มาทางนี้ลูก มาอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม โอเคนะครับถอยออกสามเก้าสี่เก้านะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ดูนะครับผม หนึ่งสองสามสี่สี่วิคันเร่งไว้ตรงกลางสวิตช์ตัว D สับ สับลง สุดเสียงแล้วก็เร่งเครื่องขึ้นเลยนะครับประมาณขีดครึ่งครับ หลงแล้วปล่อยมือครับเห็นไหมครับ หันข้าง เดินหน้า เอียงขวาออกไป เอียงซ้ายเข้ามา ตัวนี้ก็เป็นถอยหลัง กดลงเป็นถอยหลัง อ่า อันนี้ฮอปข้างครับอ่า โอเคนะครับเร่งขึ้น เบาเครื่อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ไปดึงหญ้าออกก่อนนะ หญ้ามันติด โอเค นะครับผม ย้อนแสงนะลูก
น้ำสอง
เหรอ อย่างนี้เห็นไหม
อ่ะใช่เห็น
มางั้นมาเหลี่ยมนี้ลูก แบบนี้เห็นไหมลูก อ่าอันนี้ผมบินด้วยตัวผมเองนะครับ เดินหน้าแล้วก็เอียงขวาแล้วก็มือซ้ายเราเนี่ยมือซ้ายคือฝั่งเนี่ยเอาไว้หันหางเนี่ยเนี่ยเนี่ยหันหาง ครับเราจะบินด้วยตัวเราเอง หรือเราจะสั่งบินออโต้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เป็นการควบคุมที่ ง่ายนะครับผ่อนคลาย อ่า บินสามหกศูนย์ครับ แสงมันจ้าในลูกเนี่ย จะได้เนาะกล้องเราไม่ดีเนาะต่อด้วยเลขแปดออโต้นะครับ จะค่อยๆบินเป็นเลขแปดอัตโนมัตินะครับผม แบตเตอรี่หมดเดี๋ยวมันจะร้องแจ้งเตือนที่รีโมทเรานะครับ จะขึ้น low volt หรืออะไรสักอย่างครับ บินออโต้เลขแปดยกเลิกนะครับสวิตช์ตัว C นะครับดันดีๆนะ ยกเลิกขึ้นไปนะครับ ผมเร่งเครื่องขึ้นไปสูงๆหน่อยครับผม สวิตช์ตัว A นะครับ ฟลิปหงายท้องนะครับผม เดี๋ยวผมเอาเครื่องลงนะครับ อ๋อ ก็เหมือนเราเล่น สาม ดี Invert ของจริงนะครับแต่ว่ามันจะช่วยเราทรงตัว ดูนะครับ ดันเครื่องขึ้นฮอจะลงนะครับ ดันเครื่องขึ้นฮอจะลงดันคันเร่งขึ้นฮอจะลง เอาคันเร่งลงฮอก็ขึ้น เอียงขวาฮอก็ไปทางซ้าย เอียงซ้ายฮอก็ไปทางขวา ดันก็คือ หางดันถอยออกไป ดึงหัวก็เข้ามาหาเราคือมันเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือน โหมดของจริงนะครับผมโหมด สาม ดี ของจริงนะครับแต่เพียงแค่ว่าตัวนี้มันช่วยเรา control ก็คือมันจะล็อกตำแหน่งรักษาความสูงโดยที่เราไม่ต้องกดอะไรนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ่ายรูปไว้ด้วยก็ได้ลูก อ่า
อืม
เออ สวยนะ อ่า ถ่ายรูปไว้ด้วยกันเลยลูก
และ
ถ่ายยัง ถ่ายยัง
เออ
อ่า โอเคนะครับผมกับโหมด Invert สาม ดี นะครับ ผมเอาคันเร่ง แล้วผมจะฟลิปกลับคืนนะครับ ผมก็กดคันเร่งลงนะครับ ฮอก็จะยกตัวขึ้นไป อ่า สูงๆสักหน่อยนะครับผม
มองไม่เห็นเลย
อ่ามองไม่เห็นแล้วนะครับ สวิตช์ตัว เอ ดันขึ้นนะครับ โอเค <coughs> ค่อยๆเอาเครื่องลงมานะครับ ดันคันเร่งลง แสงมันย้อนไปนิดนึงนะครับผม พยายามหาเหลี่ยมหามุม ก็ได้เท่านี้นะครับผม กับคุณภาพของภาพวิดีโอนะฮะ งบน้อยนะครับผมก็ใช้มือถือถ่ายทำวิดีโอนะครับ เครื่องไม่แพงนะฮะ นะครับผม ถ้าแบตที่ลำหมด รีโมทก็จะร้องนะครับ แค่นั้นเอง ตอนนี้แบตยังไม่หมดแล้วก็บินเล่นไปก่อนครับ อ่า แบตใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะครับ อันนี้เราบินเล่นๆนะครับ นี่นะครับผมจะขึ้นคำว่า low power low power ก็คือแบตที่เฮลิคอปเตอร์จะหมดแล้ว มีเวลาอีกไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผมที่ผมตั้งไว้นะครับ ให้เอาเครื่องลงจอดนะครับผมอย่าฝืนเล่นนานนะครับ เพราะมันอาจจะหล่นตุ๊บทันที เดี๋ยวพ่อหาที่ลงก่อนนะ แป๊บหนึ่ง มาทางนี้ถอยหลังมา ถอยหลังมา เดี๋ยวพ่อหาที่ลงก่อน อ๋อ รู้แล้วลงทางไหน อ่า ถอยมา ถอยมาเวลาลงก็เอาคันเร่งลงครับ ประมาณ ประมาณขีดนึงอะครับ มันจะค่อยๆหย่อนลงอย่างเงี้ยครับ ลงได้ไหมเนี่ย อ่า พื้นไม่ work ผมต้องไปหาเรียบๆก่อนนะครับ อ่า มาทางนี้ลูก มาทางนี้ อ่ามาทางนี้ลูกมาถนนเลย เอาละได้ที่ลงละเอาคันเร่งลงประมาณเกือบขีดนะครับฮอจะค่อยๆหย่อนตัวลงนะครับ พอถึงพื้นแล้วสี่วิให้ดับเครื่องเลย อ้าวลองยาวเลย low power นะครับผมก็ นะครับ ก็สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีกับเฮลิคอปเตอร์ Devil X สามหกศูนย์ พี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งประกอบได้นะครับหรือมีรีโมท มีแบต มีลำไม่รู้อะพี่มีลูกค้ามีอะไรบ้างก็ ก็เพิ่มเติมกับผมได้นะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ Devil X สามหกศูนย์ นะครับผมบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำขอบคุณมากครับสวัสดีครับ